สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ฮานอยเมื่อวานนะครับอาจารย์ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ รอบพิเศษหลุดไปนะครับผม รอบปกตินะครับ เข้าเลนสองนะครับ รอบ วี ไอ พี หลุดไปนะครับ และ ลาวพัฒนานะครับเข้าตัวฟันแปดนะครับผม ฮานอยเสาร์อาทิตย์ก็เบาๆกันนะครับผมลุ้นเอาแค่ ค่ากับข้าวพอนะครับ ฮานอยรอบพิเศษนะครับผม เลขเด่นนะครับ ศูนย์และสามนะครับ ฟันศูนย์นะครับผมตัวเจาะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามสี่ สามแปด สามเก้า ตัวกันนะครับผม สี่แปด สี่เก้า แปดเก้า เลขสามตัว ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเก้านะครับผม น้อยปกตินะครับ เด็กเด่นนะครับผมสามและห้า ฟันสาม ตัวเจาะ สามห้า สามหนึ่ง สามสอง สามหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ตัวกันนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งหก สองหก เลขสามตัว สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สามห้าหก นอย วี ไอ พี นะครับผมเลขเด่น เก้าและสาม ฟันเก้าให้นะครับ ตัวเจาะนะครับผม เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ถูกกันนะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เลขสามตัว เก้าสามศูนย์ เก้าสามหนึ่ง เก้าสามเจ็ดนะครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับกับ หวยมาเลยนะครับผม เลขเด่นนะครับแปดและสาม ฟันแปดนะครับ ตัวเจาะแปดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า ตัวกัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เลขสามตัวแปดสามศูนย์ แปดสามหนึ่ง แปดสามเก้านะครับ คลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับที่ อ่า เอฟ ซี นะครับบางท่านนะครับบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่เขียนเลขให้ดูนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ที่อาจารย์นะลงแบบเขียนนะครับ เวลา รับชมนะครับในคลิปวิดีโอนะครับน้อยนะครับผมน้อยมากๆถ้าอาจารย์นะครับลงแบบเป็นคลิปวิดีโอนะครับแบบแบบพูดนะครับ อ่าเวลารับชมนะครับก็จะมากกว่าแบบเขียนนะครับ แล้วก็การนำส่งของ YouTube นะครับก็จะแสดงผลได้ดีกว่านะครับ ถ้าไม่สะดวกสำหรับ เอฟ ซี นะครับอาจารย์ก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆด้วยนะครับ